โอเคค่ะน้องโฟก
ครับผม
วันนี้เป็นงานเปิดตัวของเราเลยเพลง ชื่อเพลงว่า
เพลงเก็บครับผม ก็วันนี้รู้สึกตื่นเต้นนะครับ แล้วก็ดีใจมากๆครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยมันเป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ แล้วก็ได้ชม เอ็ม วี กันเป็นครั้งแรกแล้วก็ที่แรกก่อนที่จะปล่อยลงในอ่าในช่องทางของ Neon Music นะครับผม
นี่ค่ะอ่าถามถึงเรื่องตอนที่เปิดจริงๆเพลงเนี้ยค่ะเราได้ปล่อยให้เขาฟังให้แฟนๆได้ฟังมาก่อนใช่ไหมคะอ่าวันนั้นเห็นบอกว่าพอเปิดปุ๊บเนี่ยโหติดเทรนด์ทวิตเตอร์เลย
ครับ โอ้ก็
เราอยู่ลุ้นไหมคะ
อยู่ครับผมนอนไม่หลับหรอกครับต้องรอต้องรออยู่ดู feedback ว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าอย่างเพลงนี้มันเป็นซิงเกิลแรกของเราจริงๆด้วยแล้วก็เราก็อยากจะรู้ว่าแบบ feedback จะเป็นยังไงว่าแบบ คือเราก็ตั้งใจทำเพลงนี้มากๆอะไรเงี้ยครับผมก็อยากจะขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้การสนับสนุนเพลงนี้ด้วยครับผม
ทำไมเราถึงเลือกเพลงที่แบบว่ามันเศร้าขนาดนี้ หรือว่ามันตรงกับอะไรตอนนี้
จริงๆ จริงๆจริงๆตัวเพลงอะมันก็ไม่ได้แบบเศร้าอะไรขนาดนั้นคือเราก็บอกพี่พี่ดิวแหละว่าเอ๊ยพี่พี่บอยแหละครับว่าอยากได้เพลงเศร้านะแต่ไม่อยากให้มันแบบเป็นแบบโศกหรือว่าแบบอกหักหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเราแค่อยากได้เป็นเพลงแบบเศร้าๆแต่ว่ายังมีจังหวะมีดนตรีอะไรเงี้ยครับก็ให้ reference เข้าไปแหละครับว่าอยากได้เพลงแนวประมาณไหน
แล้วคือครั้งเนี้ยค่ะเป็นครั้งแรกที่เราทำงานกับทาง Neon Music
ครับ
ทำไมถึงเลือกทำกับ Neon
คืออย่างจริงๆถามว่าครั้งแรกไหมจริงๆฟลุ๊คฟลุ๊คอะส่วนตัวเคยมีโอกาสได้ร่วมงานกับทาง Neon มามามาก่อนแต่ว่าอาจจะไม่ได้โดยตรงเพราะว่าตอนนั้นเราเล่นซีรีส์อยู่ใช่ไหมครับผมเพราะว่าทาง Neon เขาก็มาทำเพลงให้หรือว่าเขาก็แบบมาทำแบบอะไรหลายๆอย่างก็
เดี๋ยวเรารวมกันตรงบริเวณเวทีนะครับ
รู้สึกดีใจครับเพราะว่าพี่ๆทุกคนน่ารักแล้วก็
ใครอยู่ข้างหน้าก็นั่งนะคะแบ่งแบ่งที่เพื่อนๆนะครับค่อยๆนะครับค่อยๆนะครับ
พี่ๆเขาใจดีกับฟลุ๊คอะแล้วเรารู้สึกว่าเราก็โอเค พี่ๆเขามอบโอกาสมาให้กับเราเราก็เลยแบบ
ใครอยู่ข้างหน้าก็นั่งนิดนึงนะครับแบ่งๆกันนะครับ
ตัดสินใจว่า จะ ทำตรงนี้ครับผม
แล้วเราเตรียมตัวยังไงคะจากที่เราเป็นแบบนักแสดงมาก่อนที่เรา
ค่อยๆนะครับค่อยๆนะคร
ร้องเพัลง
บ
สำสำหรับส่วนตัวผมว่าก็ถือว่ายากพอสมควรนะเพราะว่าเราไม่ได้เป็นสายนักร้องเพราะว่าดังนั้นการควบคุมเสียงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะยากเลยฟลุ๊คเลยต้องตัดสินใจไปเรียนร้องเพลงมาก่อนเพราะว่าเราอยากให้ผลงานชิ้นนี้เนี่ยมันออกมาดีที่สุดครับผม
แสดงว่าคือแบบเพลงนี้เรามีการเตรียมตัวมานานมาก
จริงๆส่วนตัวฟลุ๊คอะก่อนที่จะรู้ว่าตัวเองจะได้ทำเพลงคือเราไปเรียนร้องเพลงมาก่อนอยู่แล้วเพราะว่าเรารู้สึกว่าทักษะ skill การร้องเพลงอะมันเป็นอีกหนึ่งทักษะที่เรามันติดตัวเราไปตลอดชีวิตอยู่แล้วดังนั้นเลยเรารู้สึกว่าเออไปเรียนไว้ดีกว่าแล้วพอดีทาง Neon ติดต่อมาพอดีเราก็เลยเป็นจังหวะที่พอดีเลยว่าโอเคช่วงนี้เรากำลังแบบ พัฒนากำลังเรียฝึกการร้องเพลงด้วยนะอะไรเงี้ยครับผม
แล้วพอแบบว่า feedback ดีขนาดนี้ค่ะพวกเตรียมไหมว่าเฮ้ยเดี๋ยวอาจจะมีซิงเกิลที่สองตามมา
อา <tsk> ตอนนี้ก็กำลัง เขาเรียกว่า กำลังเป็นโอกาสมากกว่าครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยอย่างเราอยากจะทำให้ซิงเกิลนี้มันมันเป็นที่รู้จักของทุกๆคนเพราะว่าถ้าซิงเกิลต่อไปจะเป็นเพลงอะไรเราก็ต้องทำอะไรที่มันแบบ มันมันดีกว่าเพลงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับหมายถึงว่าในเรื่องของการพัฒนาเรื่องของทักษะแล้วก็ฝีมือของเราอะไรเงี้ยครับเราก็ต้องไปเรียนพอสมควรเพื่อให้เพลงนี้มันดีๆขึ้นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับผม
แล้วเพลงเนี้ยค่ะมันมีท่อนยากท่อนที่เราแบบว่าคือแบบว่ากว่าจะมาถึงตรงนี้อะไรพวกเนี้ยค่ะมันต้องตั้งใจมากจริงๆท่อนพิเศษท่อนไหน
ถ้าถามว่าท่อนไหนล่ะครับ จริงๆมันก็มียากหลายท่อนนะเพราะว่าอย่างที่พอได้เพลงนี้มาแล้วเนี่ยพอไปเรียนกับครูร้องเพลงอ่ะพี่ต่อครูสอนร้องเพลงเขาก็จะบอกว่าโหโน้ตยากมากเลยนะเพลงเนี้ยเพราะว่า โน้ตค่อนข้างที่จะแบบ เขาเรียกว่าหลากหลายแล้วก็แบบมันสวิงไปสวิงมาอะไรเงี้ยแต่ว่า คือเราก็ไปเรียนแหละครับผมไปเจาะเป็นจุดดีกว่าว่าจุดไหนที่มันยากสำหรับเราอะไรเงี้ยคือจริงๆก็เกือบทุกจุดเพราะว่าพอเรามาร้องไปจริงๆแต่ละคำที่เราร้องออกไปมัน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 สื่อความหมายหมดแล้วก็แต่ละคำมันมันฟังชัดหมดอะไรเงี้ยดังนั้นเราต้องแบบ ทุกคำ
คือพ่อเคยบอกว่าไม่ไม่ชอบเต้นใช่ไหม
ครับ
พอเต้นแล้วคือแบบเหมือนกับหลายๆคนชอบมากเราแบบอยากจะทำเพลงเต้นให้มันมีจังหวะให้มีมือบ้างไหม
<chuckles> อันนี้อยากให้ไปรอดู fan meet นะฮะ อันเนี้ยได้เต้นแน่นอนฮะ คือสำหรับส่วนตัวฟลุกอันนี้ฟลุกเป็นคนไม่ค่อยชอบเต้นเพราะหนึ่งตัวเองเป็นคนไม่ถนัดเต้นด้วยแล้วก็ มันเราเลือกรู้สึกว่ามันจับทางยากเราเรารู้สึกว่าร่างกาย body เรามันไม่ได้เอื้ออำนวยกับการเต้นอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอช่วงหลังๆมีโอกาสได้แบบไปเรียนเต้นแล้วก็ไปซ้อมเต้นเยอะพอสมควรก็ เออก็รู้สึกว่ามันก็สนุกดีอ่ะมันก็เหมือนกับการออกกำลังกายเอ็กซ์ไซส์อย่างหนึ่งอะครับตอนนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งทักษะเหมือนกันที่แอบแบบซุ่มซ้อมแบบตั้งใจทำอยู่เหมือนกัน
ติดใจหรือยังการเต้น
ถามว่าเริ่มติดใจไหมมันก็เริ่มมีใจให้นิดนึงแล้วครับผม จากที่ไม่เคยมีใจมาให้ก่อนคือมันทำจนเรารู้สึกว่าเออมันก็สนุกดีอะไรเงี้ยอย่างตอนนี้ก็มีโอกาสก็อยากจะเต้นได้เต้นเป็นอะไรเงี้ยก็น่าสนใจดีครับ
มาพูดถึง เอ็ม วี ที่เราเพิ่งเปิด
ครับ
คือกลับมาเซอร์ไพรส์แฟนๆคิดว่าแบบแฟนๆหลายๆคนอาจจะแบบว่ารอลุ้นพระเอก เอ็ม วี หรือเปล่าคิดว่าไง
จริงๆ ก็แอบเห็นว่าแฟนคลับเขาก็คาดหวังกับตัวพระเอก เอ็ม วี เหมือนกันแต่ว่าด้วยความอะไรหลายๆอย่างเลยครับผมเราก็พยายามตั้งใจทำให้ออกมาดีที่สุดแล้วอะไรเงี้ยอย่างกับที่เราตั้งใจจริงๆสวัสดีนะครับ ครับผม ก็นั่นแหละฮะ <chuckles> ลืมแล้วแหละ
เอ็ม วี แฟนๆคลับแบบว่า
ได้ใช่ครับคนละ
รอลุ้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยแบบจะมีแบบว่าเซอร์ไพรส์อะไร
เซอร์ไพรส์เพลงนี้ยังคงไม่มีแล้วอยากให้ไปติดตามเป็นอีกหนึ่งเพลงที่ฟลุกไปเล่น เอ็ม วี ดีกว่าอ่าใช่เพลง Only You ของ Polycat ครับผมเพลงนั้นเนี่ยรับรอง น่ารักแน่นอนครับผม <chuckles>
อืม แล้วอ่า กับ fan meeting ใช่ไหมคะที่จะมี
ครับ ครับ
เราได้ยินเพลงนี้บนเวที
อืม มันพูดได้ไหมอ่ะ <laughs> ก็อยากให้ไปรอดูกันดีกว่า แต่ว่าคือ ครั้งเนี้ยเราเรากล้าพูดเลยว่าแบบ ทุกคนจัดหนักจัดเต็มมากทั้ง production แล้วก็เรื่องของโชว์บนเวที ตอนนี้เราก็แบบซุ่มซ้อมกันมาเป็นเดือน ขนาดเป็นเดือนแล้วเราเรารู้สึกว่ามัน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 ยังแบบ โชว์มันเยอะจริงๆอ่ะยังซ้อมไม่หมดเลยอะทุกวันเนี้ยเราก็รู้สึกว่าโอ้อยากให้ทุกคนได้ไปเห็นจริงๆ เพราะว่าวันนั้นเราก็คงจะเต็มที่กับมันมากเหมือนกันนะครับ
fan meeting ของของน้องฟลุ้คกับพี่โอมนี่คือเมื่อไหร่
วันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ครับผมพฤศพฤศจิกายนนี้นะครับผมก็สำหรับใครที่มีบัตรแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้เขาจะเปิดบัตรออนไลน์เพิ่มหรือเปล่า ยังไงก็ฝากติดตามมาครับถ้าเกิดว่ามีอะไร update เพิ่มครับผม
แล้วจะมีแบบว่าเซอร์ไพรส์อะไรพิเศษหรือมี guest มีอะไรขึ้นมาไหม
อ่ารับรองว่าเซอร์ไพรส์เนี่ยค่อนข้างเยอะตลอดทั้ง meet นะครับผมก็เราก็จะมี guest พิเศษด้วย จะเป็นใครก็ฝากไปติดตามในงาน meet ด้วยครับผม
และสำหรับซิงเกิลนี้อะค่ะเดี๋ยวน่าจะมีการแบบเขาเรียกอะไรนะ อ่าไปแบบตาม ออกสื่อตามคลื่นวิทยุอะไรพวกนี้หรือเปล่า
มีครับผมก็เดี๋ยวเราจะมีไปเอ่อเขาเรียกว่าเดินไปตามคลื่นหรือว่าออกสื่อก็วันที่ ยี่สิบสี่ นี้ครับก็ยังไงฝากติดตามด้วยครับผมว่าเราจะไปที่ไหนกันบ้างครับ
ที่ถามถึงเรื่องอ่าตัวละครเรื่องเสียดาย
ครับ
ใช่ไหมคะที่กำลังจะ on air แล้ว
ครับ ก็เสียดายก็กำลังจะ on air วันที่ สี่ ธันวานี้นะครับผมก็เวลา สองทุ่มทางไอชีอีครับผมก็อยากฝากด้วยเพราะว่าจริงๆเรื่องนี้เนี่ยฟลุกถ่ายมาประมาณ สี่ห้า ปีได้แล้วแหละก็ตอนนั้นก็ยังเด็กมากๆแล้วก็ด้วยความข้อจำกัดอะไรหลายๆอย่างมันก็เลยทำให้แบบต้องเลื่อนฉายออกไปจนถึงมันเหมือนวันนี้แล้วอะไรก็เป็นโอกาสที่ดีแหละครับที่ทุกคนจะได้ดูพร้อมๆกันก็ฝากติดตามด้วยครับเป็นอีกหนึ่งผลงานที่ ฟลุกว่ารู้สึกว่ามันอยากให้ทุกคนได้ดูแหละเพราะว่ามันเป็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 นซีรีส์ดีอีกเรื่องหนึ่งที่มันสอนอะไรหลายๆอย่างเราด้วยอะครับผม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอีกงานหนึ่งผลงานหนึ่งก็คือเรื่องของตัวพี่ชาย
ครับ
พี่ชายสองใช่ไหมคะ
ครับผม
อ่าอันนี้นี่คือเป็นการกลับมาพบกันกับพี่
ครับ คือจริงๆฟลุกกับพี่ฟลุกใหญ่ก็ ตั้งแต่ ตั้งแต่เล่นพี่ชายภาคแรกไปก็ไม่ <laughs> ไม่ค่อยได้คุยกันไม่ค่อยได้เจอกันละกลับมาเจอกันครั้งนี้เราก็รู้สึกว่าแบบได้กลับมาร่วมงานกับพี่อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็อยากให้ทุกคนติดตามเหมือนกันเรื่องนี้เนี่ยพวกเราทั้งสองคนแล้วก็ทีมงานทุกๆคนก็ตั้งใจทำกันมากๆครับผมก็อยากให้เราดูว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะนำพาเราไปในทิศทางไหนครับผม
เดี๋ยวชวนเห็นว่ามี อี พี หนึ่งด้วย
อ๋อใช่ครับ วันที่เท่าไหร่นะครับผม วันที่หกเนาะโอเคครับผมวันที่หกธันวานะครับผมเราก็จะมาดู อี พี หนึ่งพร้อมกันนะครับผมก็มาพบเจอนักแสดงแล้วก็พูดคุยกันได้นะครับผมก็เดี๋ยวไว้เจอกันวันที่หกครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับผม